อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาภาษาอาหรับนะคะของนักเรียนชั้นป.1 นะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 27 ถึงหน้าที่ 29 นะคะ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัด ทบทวนอักษร 4 อักษรนะคะ คือตัวซีน ชีน ซอด แล้วก็ดอดนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาทำพร้อมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านดูอาก่อนเริ่มเรียนไปพร้อมกันนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกอฮูกอลีร็อบบิซิดานีอิลมาวารซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวารซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวารซุกนีฟะฮมาอามีน ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ 27 เลยนะคะ เตรียมดินสอยางลบไม้บรรทัดให้เรียบร้อยได้เลยนะคะ หน้า 27 มีเลข 2 กับเลข 7 นะคะ เลขหน้าจะอยู่ข้างล่างนะคะ ข้างล่างหนังสือนะ เตรียมดินสอยางลบอุปกรณ์ในการทำแบบฝึกหัดให้พร้อมเลยนะคะ ไม้บรรทัดด้วยนะคะ ไม้บรรทัดด้วยนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ อันแรกนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 27 ตอนที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านอักษรที่ขึ้นมาบนหน้าจอพร้อมกันดังๆเลยนะคะ อักษรแรก ซีน ชีน ซอด บอด อ่านพร้อมครูได้เลยนะคะ ซอด ชีน ซีน บอด ซีน บอด ซอด ชีน บอด ซีน ชีน ซอด ชีน ซีน ซอด วอด และชุดสุดท้ายค่ะ อ่านพร้อมครูนะคะ ชีน ซีน บอด ซอด มาชาอัลลอฮ์นะคะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ จะเป็นการโยงเส้นนะคะ เตรียมดินสอและไม้บรรทัดมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาโยงเส้นกันนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยใช้ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ดินสอนะคะ ในการโยงเส้นนะคะ เส้นคุณครูอาจจะไม่ตรงต้องขอมาอัพไว้ด้วยนะคะโอเค เรามาดูกันนะคะว่ามีรูปอะไรบ้างนะคะ รูปแรกเลยเป็นรูปคนชรานะคะ 2เป็นรูปแกะ 3เป็นรูปนาฬิกาค่ะ 4นะคะ เป็นรูปเส้นทางค่ะ และ 5นะคะ เป็นรูปเจ้าหน้าที่ สุดท้ายค่ะ เป็นรูปต้นไม้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ภาพแรกค่ะ เป็นรูปคนชรา คนชราภาษาอาหรับคืออะไรคะ ชัยคุณนะคะ ชัยคุณ คนชรานะคะ ชา ชา ชัยคุณ นักเรียนคิดว่าต้องลากไปหาตัวอักษรใดคะ ซีน ชีน ซอด หรือดอด ชา ชา ชัยคุณ เสียงเหมือนอักษรไหนคะ ซีน ชีน ซอด หรือว่าดอด เสียง เสียงเหมือนตัวไหนคะ ตัวชีนเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เราก็ลากไปหาตัวชีนเลยนะคะ ใช่คุณ เริ่มต้นด้วยตัวชีนนะคะ ลากได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นภาพเจ้าหน้าที่ละกันนะคะ เจ้าหน้าที่ภาษาอาหรับคือบอบีตุนนะคะ บอบีตุนนะคะ บอบีตุน เจ้าหน้าที่นะคะ บอบีตุน บอบอบอบีตุน เสียงเหมือนอักษรไหนคะ ซีน ชีน ซอด หรือว่าบอด บอบอบอบีตุน อักษรไหนคะ ซีน ชีน ซอด หรือว่าบอดคะ อักษรดอดเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะบอบิตุนบอบอบอบิตุนลากไปหาอักษรบอดเลยนะคะ บอบิตุนเจ้าหน้าที่นะคะ มาชาอัลลอฮ์นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเพิ่มให้อีกหนึ่งข้อแล้วกันนะคะ เอาเป็นภาพไหนดีคะ เอาเป็นภาพ นาฬิกาละกันนะคะ นาฬิกาภาษาอาหรับคือ ซาอาตุนนะคะซาอาตุนนะคะ นาฬิกานะคะซาอาตุนนาฬิกาซาซาซาอาตุน ซาซาซาอาตุน ซาอาตุนต้องลากไปหาอักษรใดคะ เสียงเหมือนอักษรใดเอ่ยซาซาซาอาตุน อักษรซีนเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เก่งมากนะคะซาอาตุนซาซาซาอาตุนนาฬิกานะคะ ลากไปหาอักษรซีนเลย ใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะ จะได้เส้นตรงสวยงามนะคะ และข้อที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยไปลองฝึกทำนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นในหน้าที่ 27 ในแบบฝึกหัดต่อมานะคะ โยงเส้นเหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็จะมี 6 รูปเหมือนกันนะคะ มีรูปไหมพรม ไฮยีน่า ก้อนเมฆ กบ ลูกสิงโต แล้วก็เขื่อนนะคะ คุณครูจะเอาเป็นไฮยีน่าละกันนะคะ ไฮยีน่าภาษาอาหรับคือ ฎอบอุน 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 ไฮยีน่านะคะ ฎอ ฎอ ฎอบอุน ฎอ ฎอ ฎอบอุน นักเรียนคิดว่าเราจะต้องลากไปหาตัวอักษรใดคะ เสียงมันอักษรไหน เสียงของฎอบอุนเนี่ยเหมือนอักษรใดคะ ฎอ ฎอ ฎอบอุน เหมือนตัวไหนคะ ซีน ชีน ซอด หรือว่าฎอดคะ อักษรฎอดเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ ลากไฮยีน่าดอบอูนไปหาดอดได้เลยนะคะ ถูกต้องค่ะ และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เอาเป็นลูกสิงโตตัวนี้ละกันนะคะ ลูกสิงโตภาษาอาหรับก็คือ ชิบลุน ชิบลุนนะคะ ชี ชี ชิบลุน ชี ชี ชิบลุน นักเรียนคิดว่าเสียงของตัวแรกเนี่ย ชีเนี่ย เสียงเหมือนอักษรใดคะ ซีน ชีน ซอด หรือว่าดอด ชี ชี ชิบลุน เหมือนตัวไหนคะ เหมือนอักษรชีน เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ ญะยิด ถูกต้องค่ะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ เหมือนอักษรชีนนะคะ ถูกต้องค่ะ ส่วนในข้อที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนไปลองฝึกทำดูนะคะ และต่อไปนะคะ ในหน้าที่ 28 นะคะ จะมีรูปภาพมาให้นะคะ แล้วก็มีอักษรซีน ชีน ซอด ดอดมาให้นะคะ ให้เราเนี่ยวงกลมอักษรให้สัมพันธ์กันกับรูปภาพนะคะ อย่างเช่นนะคะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพกบนะคะ ตัวอย่างในหนังสือเนี่ยก็ทำมาให้แล้วนะคะ กบภาษาอาหรับคือ ดิฟดาอาตูน นั่นเองนะคะ ดี ดี ดิฟดาอาตูน เริ่มด้วยอักษร ดอดนะคะ ดี เสียงมันอักษรดอด ก็วงกลมที่อักษรดอดนะคะ ซึ่งตัวอย่างเนี่ยทำมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกให้อีกหนึ่งอันละกันนะคะ เป็นภาพต้นไม้นะคะ ต้นไม้ภาษาอาหรับคือ ชาจารอตุน ชาจารอตุน ชา ชา ชาจารอตุน นักเรียนคิดว่าเสียงของมันคือตัวอะไรคะ ซีน ชีน ซอด หรือดอด ชา ชีน ซีน ชีน ซอด หรือดอด เหมือนอักษรชีนนะคะ ถูกต้องค่ะ เราก็วงกลมอักษรชีนได้เลยนะคะ คุณครูจะยกบรรทัดละ1ภาพนะคะ ต่อไปค่ะ เอาเป็นภาพสบู่นะคะ สบู่ภาษาอาหรับคือ ซอบูนุน ซอบูนุน ซอ ซอ ซอบูนุน นักเรียนคิดว่าเสียงของมันเหมือนอักษรไหนคะ ซีน ชีน ซอด หรือว่าดอด ซอ ซอ ซอบูนุน เหมือนอักษรไหนคะ เหมือนอักษรซอดนะคะ ถูกต้องค่ะ เริ่มด้วยอักษรซอดนะคะ ซอ ซอ ซอบูนุนนะคะ ถูกต้องค่ะ และบรรทัดสุดท้ายนะคะคุณครูขอยกตัวอย่างเป็นก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆภาษาอาหรับก็คือซาฮา บุนซาฮาบุนก้อนเมฆนะคะเริ่มด้วยอักษรอะไรคะก้อนเมฆซาซาซาฮาบุนซาซาซาฮาบุนเหมือนอักษรไหนคะซีนชีนซอดหรือว่าบอด ซาซาซาฮาบุนเหมือนตัวไหนคะ เหมือนอักษรซีนนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะซาซาซาฮาบุนเริ่มด้วยตัวซีนนะคะ ถูกต้องค่ะ ในข้อที่เหลือนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยไปลองในข้อที่เหลือนะคะ ก็ให้นักเรียนไปลองฝึกทำดูนะคะ ซึ่งในหน้าที่ 28 ข้างล่างนะคะ ก็จะมีให้เราเนี่ยระบายสีนะคะ ให้ระบายสีนะคะ ตรงนี้ก็ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีให้สวยงามนะคะ ไม่ต้องปล่อยเว้นว่างไว้นะคะ ให้ระบายสีสีสันหลายๆสีเลยนะคะ ไม่เอาสีขาวนะคะ ระบายให้สวยงามนะคะ ส่วนในหน้าที่ 29 นะคะ ก็มีให้ระบายสี 4 คำตรงนี้นะคะ แล้วก็มีให้คัดตามรอยปะนะคะ แล้วก็ลองคัดลายมือนะคะ ให้นักเรียนทำในหน้านี้ด้วยนะคะ การบ้านในคาบนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 27 นะคะ ถึง 29 เลยนะคะ 3 หน้าด้วยกันนะคะ ซึ่ง 2 หน้าแรกนะคะ ครูทำให้เป็นตัวอย่าง ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ในข้อที่เหลือเนี่ย ก็ให้นักเรียนนะคะ ไปฝึกทำดูนะคะ ย้อนดูจากคำศัพท์ตัวซีนถึงตัวบอสก็ได้นะคะ แล้วก็ในหน้าที่ 28 ข้างล่างให้ระบายสีนะคะ ไม่ปล่อยเว้นว่างไว้นะคะ ไม่เอาสีขาวนะคะ ระบายสีสันให้สวยงามนะคะ ใน 29 ก็ในหน้า 29 ก็มี 4 คำนะคะ แล้วก็ให้เขียนตามรอยปะคัดลายมือในหน้าที่ 29 ด้วยนะคะ แล้วก็เราจะพบกันอีกทีนะคะ ในวันศุกร์นะคะ เป็นคลิปนะคะ คุณครูจะทำคลิปทบทวนอักษรอลิฟถึงดอทเลยนะคะแล้วก็ให้นักเรียนไปทบทวนจากคลิปนั้นนะคะ ในคาบนี้นะคะครูก็ฝากแบบฝึกหัด 3 หน้านะคะ ในหน้าที่ 27 28 และ 29 นั่นเองนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ